สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับเกษตรท้อต่ออีกแล้วนะครับ เช้าของวันที่7นะครับธันวาคม2563ครับ มื้อนี้ ว่าที่พามาปะ อัน กระบะผสมปูนนะครับ ที่มันแตกนะครับ เนี่ยครับ ที่มันแตกเนี่ย ที่มาปะเพื่อ ที่เอาไว้เฮ็ดแนวแซ่ดูกมันเนาะครับพี่น้องเสียดายมันครับที่มันแตกนะครับ มันก็ยังใส่ได้อยู่ครับ เพราะว่ามันแตกแต่ตูดเนาะ ที่มาพาพี่น้องปะ กระบะปูนครับ เพื่อไว้แช่ดูกมันครับ มันมีอย่างแน่นอนอุปกรณ์ครับ นี่ครับผลที่ปะด้วยโฟมครับ โฟม <coughs> โฟมที่หามา จากขยะนี่แหละครับเนี่ย พวกโฟมพวกที่เอาไว้แต่ห้อง พวกตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็มาผสมด้วยน้ำมันเบนซินครับพี่น้อง น้ำมัน ผสมกับแก๊สโซฮอล์นะครับ แก๊สโซฮอล์9591ใส่ได้เบิดครับพี่น้อง แล้วก็เทผสมใส่นี่เลย พอเขาเทลงไปนี่โฟมมันที่ทำปฏิกิริยากันนั้นแล้วมันที่เฮ็ดให้โฟมละลายครับ ละลายเป็นของเหลวเนาะ พอละลายแล้ว เขาก็มาทาเนี่ยครับ ตามตะเข็บที่มันแตกนะครับพี่น้อง ทาแล้วพอมันแห้งแล้วมันที่แข็งนะครับ โฟมเนี่ยครับ พอมันแห้งแล้วมันที่แข็ง แต่มันที่แข็งอย่างดีเลยครับบ่มีหัวบ่มีหยังครับ เพราะว่าผมปะทางแดงมาแล้วครับ ทางแดงหัวมันตามดนะ ปะอยู่ไปแล้ว เดี๋ยวพอปะเสร็จแล้วที่ถ่ายเบิ่งอีกรอบนะครับพี่น้อง อันนี้ถ่ายเบิ่งแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผสมน้ำมันแล้วที่ได้ประมาณไหมครับ เป็นของเหลวแบบนี้เนาะ เป็นของเหลวแบบนี้ พอมันเย็นแล้วมันที่แข็งโตครับ พอมาปาตรงนี้ครับ มันที่แข็งโต มันที่อยู่ดีครับ มันที่อยู่อย่างดีเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง พอโฟมผสมน้ำมันมันก็ที่เป็นของเหลวสิแหละครับ เป็นของเหลว พอมันแห้งแล้วมันที่แข็งครับ แข็งแล้วก็เหนียวครับพี่น้อง อุดหูหัวที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ ทำนี่ก็ใส่ได้แล้วครับพี่น้อง ขนาดหูบางใหญ่ได้นะครับพี่น้อง บ่มีหัวครับ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้อง กระบะปูนเก่าๆน่าเสียดายครับ เขาเอามาเฮ็ด แนวแซ่ดูกมันก็ได้ครับพี่น้อง กระบะปูนเก่าๆที่มันหัวมันแตกเนาะ ดากมันแตกบ่หลายจังซี่ครับ ผมก็มาดัดแปลง เอาโฟมผสมน้ำมันเนาะ โฟมผสมน้ำมัน แก๊สโซฮอล์ครับ แล้วมันก็ที่ออกมาเป็นรูปแบบจังซี่แหละครับ นี่ครับ มันจะเป็น เนี่ยขาวๆ เนี่ยครับ เหนียวแล้วครับเนี่ย ตอนนี้พอท่านแห้งครับ ล้อมือเลี้ยงพอดีแห้งครับ มือเลี้ยงนี่แห้งย่างแข็งนะครับ ทั้งแข็งทั้งเหนียวครับ ผมเสียดายมันเนาะ ผมเห็นมันวางแตกอยู่ ผมก็เลยเอามาเฮ็ดครับ เฮ็ดไป จะแซ่ดูกมันเนาะครับพี่น้อง บ่มีหัวครับ บ่มีหัวมีซึมครับ จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube น้ำนะครับ ช่อง YouTube ช่องเกษตรทตเนี่ยนะครับ เขาก็มาให้ดัดแปลงไว้แต่ใส่ของเขาเนาะ นี่ก็ขอขอบคุณครับ